นะครับ ลูกยังอยู่ในแดนของเพชรบุรีนะครับ ลูกอยู่ในแดนของเพชรบุรีนะครับลำเลียงเรื่องคุณนะปีกขวานะครับปีกขวาผมผมคงพูดได้แค่เบอร์นะครับ นะครับ ไม่ทราบว่าเป็นเป็นทีมมีชื่อทีมว่าอะไรนะฮะ กรรมการนะครับ เกมการแข่งขันเริ่มครับ มีปากกาไหม
คิดถึงการดาเมื่อตอนที่ฝ่าพวมเงาฝน
มีไหมมีไหม
คิดถึงลาหน้ามูลคนที่เคยหลบฝนนำกันเมื่อปี ก่อน คืนฝนลินลัง สองเขาเคยนั่งข้างต้นกล้วยอ่อน ลมหนาวพัดสะบัดวีวอนอายเด็ดใบตองอ่อนความกัง ให้นา คิดถึงคนดีฝนลงปีนี้บ่มีแก้วตา น้องจากไปอยู่กับไผเดนะ สั่งปล่อยให้อายทาคะนิ่งหาบ่เว้นว่าง ฝนตกจนจน อายไปนั่งต้นต้นกล้วยเก่า
นะครับเกมการที่ไม่มี เดี๋ยว
เหลิม เหลิม เพลงเพลงเพลง เหลิม มันบอกคนที่โฆษกเขาเข้ามาแล้วเดี๋ยวมา เขาเขาไม่รู้จัก
นะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวโฆษกเข้ามาแล้ว เอาสมเกียรติสมเกียรติมณี
นะครับเกมการแข่งขัน ลูกยังอยู่ในแดนของ ลูกทางเบอร์สิบเอ็ดนะครับ ขึ้นทางเก้าสิบเก้า เก้าสิบเก้าถอยหลัง นะฮะยี่สิบสอง ยี่สิบสองส่งเข้ากลางครับ ขวาขึ้นแล้วครับ ออกส่งทางด้านซ้ายห้าสิบ ห้าสิบส่งทางออกซ้ายครับซ้ายซ้ายล็อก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  ไม่ได้ครับ ดูสิคนดูสิคนดูสิ นะครับ ชมกันเงียบๆไปก่อนนะครับ นะครับ มีการถ่ายทอดสดด้วยนะครับ
พี่ร้าน พี่ทำร้าน
บรรยายไม่มีรายละเอียดเลยนะครับ ขอชื่อทีมด้วยนะครับขอชื่อทีมทั้งทั้งทั้งสองฝั่งเลยนะครับทั้งฝั่งของ วี พี เพชรบุรีกับ วี พี หัวหินนะครับขอทั้งสองฝั่งเลยนะครับตอนนี้ลูกอยู่ในความครอบครองของทีมเพชรบุรีนะครับ แจ้งอายุด้วยนะครับแจ้งแจ้งแจ้งอายุนะครับเท่าไหร่เท่าไหร่นะฮะ ส่งให้ทางปีก ขวาซ้ายซ้ายซ้ายลำเลียงลูกขึ้นมาครับ
บอกเขาทีมสมาคมเลย
นะครับนะครับเพชรบุรี
ทีมสมาคม
สกัดเอาไว้ได้ครับลูกชุลมุนก็หยุด ออกนะครับ
ทีมสมาคม
เป็นลูกทุ่มของทางด้านหัวหินนะครับลูกทุ่มของด้านหัวหิน
หัวหินกับสมาคม
สมาคมฟุตบอลอาวุโสไทย
ทีมสมาคม
สีฟ้าเนี่ยสมาคมฟุตบอลอาวุโสไทย
อ่า นะครับสีฟ้ารับแจ้งมาเป็นสมาคมฟุตบอลอาวุโสของไทยนะครับ นะครับเป็นสมาคมฟุตบอลอาวุโสนะครับ แห่งประเทศไทยนะครับ สีสีน้ำเงินน้ำเงินหรือฟ้าครับเนี่ย
ฟ้าสีฟ้า
น้ำเงิน
สีฟ้าครับสีฟ้า น้ำเงินน้ำเงินผมว่าน้ำเงิน
น้ำเงินน้ำเงิน
เขาบอกผมสีฟ้า หัวหิน อ่าอ่า นะครับหกสิบขึ้นนะครับเสื้อน้ำเงินนะครับเสื้อน้ำเงินทีมฟุตบอลอาวุโสนะครับอาวุโสไทยนะครับ หัวหินแต่มองหน้าแล้วบอกจะหกสิบขึ้นเหมือนกันผมดูแล้วนะครับ เสื้อสีชมพูนะครับเสื้อสีชมพูเป็นทีมหัวหินนะครับทีมอาวุโสของหัวหินนะครับแต่ไม่ทราบอายุนะแต่ดูดูรูปร่างหน้าตาแล้วก็นะก็ก็ก็เอาเอาก็กะกันเอาเองก็แล้วกัน นะครับ นะครับวันนี้อาจจะ คำบางคำอาจจะ ผิดหูผิดใจไปบ้างก็กราบขอโทษนะครับ นักพากย์นักพากย์ <laughs> เป็นเป็นนักพากย์มือใหม่นะครับไม่รู้รายละเอียดอะไรเลยนะครับ เพิ่งได้เมื่อกี้นะครับเพิ่งได้เมื่อกี้ นะครับทีมเสื้อสีน้ำเงินนะครับ เป็นทีม อ่า นักกีฬาฟุตบอลอาวุโสนะครับ อายุหกสิบขึ้นทั้งนั้นนะครับอายุหกสิบขึ้นทั้งนั้น บรรยากาศนี่วิวดีจังเลยนะครับโอ้วิวสวยมากนะครับ นะครับสายฝนมองมองท่าจะนะ มองท่าจะเอาเอาเรื่องเหมือนกันนะครับ <laughs> ดูดิพี่ตากล้องพี่ตากล้องพี่ต้องดูด้วยนะครับดูด้านบนด้วยนะครับ ต้องดูด้านบนด้วยนะครับ
พี่โดมสวัสดีครับพี่น้อยสวัสดีครับ
ต้องดูด้านบนด้วยนะครับ <laughs> มีคนแช่งแล้วครับ <laughs> มีคนแช่งให้ให้ให้เลยไปทางอื่นครับ นะครับ หัวหินหัวหินเริ่มเรียนลูกขึ้นมาทางเบอร์เก้าครับเบอร์เก้าครับล็อกไหมล็อกเขาไหมล็อกเขาแล้วโอ้โห โอ้ยหลวงหลวงพ่อคานช่วยไว้ครับหลวงพ่อคานช่วยไว้นะครับ ทีมอาวุโส แห่งประเทศไทยได้หลวงพ่อคานช่วยครับ โอ้โห
ลองดูดิขึ้นได้ไหมลองดูดิ
หัวหินเบอร์เก้า นี่พี่ไปแข่งแง่อันนั้นมาหรือเปล่าเนี่ยรายการ ซูเปอร์เทนเนี่ยที่เขาเตะชนคานน่ะ อ๋อสงสัยแกไปแข่งเตะชนคานมา มาแล้วครับ <laughs> มาแล้วนะครับมาแล้วมาแล้ว ผลน่ะมาแล้วครับ <laughs> เตรียมแล้วครับเตรียม ยังยังยังเพิ่งอย่าเพิ่งเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอาอันนั้นเอาเล็กๆไป นะครับ ไม่รู้ว่าจะรอดไหมฮะ พี่ช่างภาพดูด้วยนะครับ <laughs> นะครับ ฮะ มาแล้ว มาแล้วครับ เครื่องเสียงเครื่องเสียงคุมคุมได้ครับเตรียมเตรียมมาพร้อมครับ